12 สิงหามาบรรจบ เวียนมาครบวันเฉลิมพระชันษา องค์สมเด็จราชินีศรีจักรา ปวงประชาแซ่ซ้องสดุดี ขอน้อมนบบูชาอภิวาท เหล่าทวยราษฎร์ถวายองค์พระทรงศรี พระพรชัยแด่สมเด็จพระพันปี ขอทรงมีพระชนม์ยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพเจ้านางสาวนูริยะ สิการาเสาะ ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุบาโงยซือยาตี พร้อมด้วยสมาชิกชมรมผู้สูงอายุบาโงยซือยาตี อำเภอรามัน จังหวัดยะลา